สวัสดีครับพี่พี่น้อง เขยเม็กมาเอาฟืนครับ มื้ออื่นเป็นบุญข้าวสากพี่น้อง มื้อนี้ แม่ยายเพิ่น ห่อกระต้ม ก็เลยสิมาฟันฟืนไปเพิ่น นี่แหละครับ ดังไฟ ห่อไอ้ต้มกระต้มพี่น้อง ก็เลยที่ถือโอกาสมาเว้าเรื่อง อ่าหลายคนสงสัย สงสัยไอ้ เรื่องการเฮ็ด คลิป ริ้วคลิปหยังนี่นะครับก็สิมาเว้า การเช็คข้าง story พี่น้อง มีคนถามเขยเม็กมาว่า เรื่องนี้ละ เรื่องให้เช็ค story สองวันเช็คสามวันเช็คถ้าผิดกฎลบออกถ้าบ่มีจุดสีน้ำเงินนะพี่น้อง อุ้ย ก็บ่ต้องสงสัยหยังมากมายเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าระบบเขาบ่ให้ขึ้นสีน้ำเงินให้เป็นจุดสีน้ำเงินน่ะ เคยเมกอ่าเคยเฮ็ดคลิปไปแล้ว ใครให้ลบถิ่มสาบ่ต้องไปสงสัยหยังดอก ลงไหม เพราะว่า บางสิ่งบางอย่างเขาเขาใส่เสียงเพลงเพลงนั้นอาจติดลิขสิทธิ์ก็ได้ ครับอีกอย่างหนึ่ง เพราะแต่กฎระเบียบใหม่หลังจากวันที่สามสิบเอ็ดมาแล้วเนี่ย เกี่ยวกับเนื้อหาแม่พี่น้อง บางคนบ่มีเนื้อหาบ่มีคำอธิบายหยังถ่ายภาพนิ่งลงบ่อธิบายหยังแม่แกกยุ่งเสีย มันบ่มีเนื้อหาพี่น้อง เออถ้าเจ้าลงแล้วภาพนิ่งน่ะเจ้าใส่ แคปชั่นใส่หันใส่หนีไปจังหน่อยก็เพราะว่าอธิบายรูปภาพ อันนี้บางเที่ย ถ่ายลงมีแต่ภาพนิ่งภาพเดียว ก็บ่ฮู้ว่าเจ้าซื้อหาเอ่อซื้ออีหยังเนาะ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ต้องบ่ว่าบ่ต้องไปเสียดายหรอก แต่ว่า story ก็จำเป็นคือการต้องลงเพราะว่า story ก็ได้เงิน แต่ว่าน้องคนผู้เฒ่าทักมาถามว่าเป็นหยังคือต้องลบ เอากับบ่ลบกับบ่เป็นหยัง บ่ลบกะ ค่าโจโลไว้ในข้าง story ของเจ้าก็ได้ผมเคยเมกมาว่า พิจว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดบ้านเฮาสะอาดน่ะ ระบบเขาก็สิบ่คอยนำส่ง ปัญหาอยู่หม่องนี้ เป็นหยังคืออยากให้เช็ค story สองมือเช็คลงไปสามมือเช็ค ก็อยากให้ ทุกคนนี่เป็น มือ professional ในการเล่น บ่แม่นว่าเจ้าเด่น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 แล้วบ่ฮู้จักกฎระเบียบบ่ฮู้จักหยังก็เด่นเด่นเด่นลงไป คลิปนี้อาจสิยาวจมแน่จักหน่อย กับอันคลิปเลี้ยวคลิปเดียวคือกัน ลงแล้วกัหูจักไปเช็คเนี่ย ว่ามันผิดกฎบ่มันผิด ถ้าคิดว่าสิมาเด่นหาเงินในอากาศน่ะ บ่มาวันวันว่าเด่นอย่างเดียวลงอย่างเดียว แต่ว่าก็แล้วแต่แท้ ขอจมนึกซื้อ เพราะว่าบางคนเพิ่นก็ต้องการทราบต้องการหูจักระบบ เพิ่นต้องการศึกษาอีดีอีหรอ เพื่อให้ช่องเพิ่นปังเพิ่นดัง แต่ว่าถ้าช่องดังปังเนี่ย มันก็ต้องประกอบไปด้วยการลงอย่างสม่ำเสมอ นะครับการไปมีปฏิสัมพันธ์นี่ก็สำคัญ แล้วก็ต้องมีเวลาอยู่กับระบบให้มากที่สุด แล้วก็ต้องศึกษากฎ นะพี่น้องบ่แม่นว่าคิดอยากเด่นกระเด็น มันบ่มีอหยังได้มาง่ายๆหรอกพี่น้อง ทุกอย่างมันก็ต้องแลกมา ข้ามาจันเขาชื่อเอินว่าทีมงานขอบตาดำเลย เอาละ จมมาหลายแล้ว ผู้ใดทักเขามานั่นสงสัยกับเฮ็ดบ่เป็นกับ เขามาหา หรือว่า ท่านลบได้ก็ลบเขาบ่ต้องสงสัยถ้าผิดก็คือผิดเพิ่นบอกว่าผิดก็ผิดก็ลบทิมเถาะ คันบ่ลบก็ฆ่าไว้หั่นละ เอาละ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ